สวัสดีนะคะ ชุดนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ ก็จะพามาชมเป็นไซส์ถุงเบอร์ใหญ่เลยนะคะยี่สิบ ยี่สิบห้านะคะ โคนต้นแบบบึกมากนะคะ นี่โคนต้นนะคะโคนต้น ที่สำคัญทรงพุ่มสวยมากนะคะ เพราะว่าเราจะเสียบไม่สูง ลักษณะลำนะคะลำต้น ลักษณะลำต้นสวยมากค่ะชุดนี้ อ่าให้ดูโคนนะคะ โอ้ดูทางไหนดี สวยมากเลยค่ะชุดนี้ นี่ยาวไปนู่นเลย สวยมากนะคะชุดนี้ ทรงพุ่มนะคะ ไซส์เกือบสามเมตรนะคะสองเมตรกว่าเลยชุดนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ไซส์ถุงแบบนี้สวยๆแบบนี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะนี่ ชุดนี้ยังไม่คัดออกเลยนะคะมาก่อนก็จะได้ต้นสวยก่อน มาก่อนก็จะได้ต้นไซส์ที่มันโตก่อนเลยนะคะ สวยมากเลย กำลังแตกยอดนะคะนี่ แตกยอดดีมากเลยแล้วฉีดพ่นปุ๋ยฟิชเชอร์นะคะ นี่แตกยอดดีมาก สวยมากนะคะ นี่ ชุดนี้สวยแข็งแรงมากนะคะ ใช้เกือบสามเมตรเลย